จ่ายเงินกู้ไม่ได้จีนก็จะยึดความเห็นต่างชาติวิจารณ์รถไฟไทยจีน ในแผนเชื่อมโยงรถไฟจีนลาวไทยกำลังเป็นที่จับตามองทั้งจากชาวไทยและต่างชาติ โดยวันที่ สิบหก มกราคม สื่อนิเคอิเอเชียได้รายงานว่าแผนการก่อสร้างทางรถไฟ สายเอเชียในแถบอินโดจีนของจีนนั้น กำลังหยุดชะงักที่ประเทศไทยท่ามกลางความคิดเห็นของบรรดาชาวเน็ตจากหลากหลายประเทศ แล้วก็ย้ำว่านี่เป็นความเห็นเท่านั้นยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่อย่างใด แต่รายงานข่าวนี้ก็ต้องการนำเสนอบรรยากาศของการถกเถียงระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่มีผลกระทบต่ออนาคตของประเทศไทย และภูมิภาคนี้โดยตรง บางความคิดเห็นก็ได้กล่าวโทษประเทศไทยที่ได้ละทิ้งโอกาสที่จะประประสบความสำเร็จเหมือนลาว เช่น วินสัน ไอพี ได้บอกว่าคนไทยไม่มีใครให้ตำหนินอกจากตัวเอง ซึ่งพวกเขาได้ทำลายโครงการร่วมไทยจีน และได้สร้างทั้งหมดด้วยตัวเอง กลายเป็นว่าโครงการเกินกำหนดและเกินงบประมาณทางรถไฟความเร็วสูงของลาว เป็นคนละเรื่องที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางความเห็นก็บอกว่าการที่รถไฟ ไทยจีนได้หยุดชะงักลง ก็เพราะว่ามันมีความเห็นไม่ลงรอยกันในเรื่องค่าใช้จ่าย เช่น อนันตา คานดากาได้บอกว่าพวกเขาได้เห็นต่างกันแค่ว่าใครเป็นผู้จ่ายโครงการ แต่ก็มีผู้แย้งเช่นซีบ้า ได้บอกว่าไม่ใช่เลยนับตั้งแต่การเจรจาในรอบแรกนั้นล่มไปแล้ว ประเทศไทย ก็ได้จัดภายในประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักที่ทำให้ประเทศไทยออกจากโครงการคือ การศึกษาความเป็นไปได้ที่พบว่าจะไม่สามารถทำเงินได้ และก็มีความกังวลเพิ่มเติมคือการย้ายถิ่นฐานที่ไม่สามารถควบคุมได้ การขาดการรับประกันคุณภาพจากจีนสำหรับงานก่อสร้าง และไม่ต้องพูดถึงคนงานชาวจีนที่ถูกห้ามไม่ให้ทำงานในประเทศไทย โดยการที่ลดจำนวนการว่างงานในประเทศจีนถือเป็นส่วนสำคัญของโครงการทั้งหมด ส่วนพอล เจมส์ก็แย้งว่าประเทศไทยกำลังสร้างเส้นทางด้วยการสนับสนุนทางเทคนิคของจีน มีความคืบหน้าอยู่น้อยมาก ถ้าจะพูดถึงแต่ก็ไม่ได้ยกเลิก และครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยินมาว่าสัญญา สอง ใน สิบสี่ ฉบับตามส่วนที่เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ระหว่างกรุงเทพและนครราชสีมาเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทั้งยังมีกำหนดที่จะเปิด วิ่งในปี สองพั ยี่สิบหก ทางการไทยอยู่ในโหมดตื่นตระหนก เพราะว่าตอนนี้ลาวมีทางรถไฟที่ทันสมัย ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงจากหนองคายเพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับเวียงจันทร์โดยเร็วที่สุด และโดยส่วนหนึ่งก็มองว่าจีนกำลังสร้างกับดักหนี้ debt trap ให้กับประเทศต่างๆ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งกล่าวว่าเส้นทางรถไฟที่ได้เชื่อมต่อระหว่างประเทศจะเป็นผลดีในการพัฒนาเศรษฐกิจ มีการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ การทำสัญญานั้นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว แล้วก็มีผู้ใช้ Facebook ชื่อแซงก้าได้มองว่าระบบการให้เงินกู้ของจีนนั้นมีจุดประสงค์เพื่อควบควบคุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็เป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองและการทหารของจีนที่ใช้ได้กับไม่กี่ประเทศในแอฟริกาที่เป็นหนี้จีน เขาบอกว่าระบบการให้การกู้เงินยืมของจีนนี้เพื่อควบคุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจีนได้ทำการควบคุมทะเลจีนใต้แล้ว ตอนนี้จีนก็ต้องการที่จะควบคุมผ่านพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองและการทหารโดยที่จีนไม่กี่ประเทศในแอฟริกาที่เป็นหนี้จีนด้วยวิธีนี้ โชคดีที่ประเทศไทยต่อต้านมัน ส่วนแมทธิว ฟิจเจอรัลซึ่งได้กล่าวว่าในที่สุดก็มีประเทศที่เข้าใจในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางว่ามันเป็นประโยชน์ต่อจีนและก็เป็นเพียงกับดักหนี้ที่จะทำให้จีนสามารถเป็นเจ้าของและดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานได้ อีกคนชื่อทรอย tran ก็ได้กล่าวว่าถ้าจ่ายเงินกู้ไม่ได้จีนก็จะยึดอำนาจดูอย่างศรีลังกาสิ ส่วนอีกคนชื่อว่าประดิษฐ์ชูทุลีก็ได้กล่าวว่าเป็นอีกประเทศที่ยากจนที่จะตกอยู่ภายใต้กับดักหนี้ของจีน และความเห็นของดักอินแกรมก็ให้ความเห็นว่าโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ Belt and Road Initiative ของจีนควรเรียกว่าเป็นแผนก่อนการบุกรุก ส่วนคาซาลูน่าป๊อปปี้ก็กล่าวว่าทำไมไทยต้องจ่ายเพื่อผลประโยชน์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเล่า แต่ก็ยังมีความเห็นที่เพ่งเล็งสื่อที่รายงานข่าวนี้ก็คือนิเคอิเอเชียของญี่ปุ่น ซึ่งว่าเป็นการริษยาความสำเร็จของจีนเช่นนูดุกแอนท็อกได้บอกว่าเป็นการพูดจาไร้สาระของญี่ปุ่นโดยไม่มีข้อเท็จจริงและตัวเลขโดยเป็นจริง เขาได้กล่าวว่ารายงานข่าวข้างต้นบิดเบือนไปจากความเป็นจริง ประเทศไทยพึ่งพาจีนในด้านผลผลิตทางการเกษตรและการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของไทยและการเชื่อมโยงรถไฟระหว่างประเทศก็เป็นผลดีกับทั้งสองภาคส่วนดังกล่าว และเกิดขึ้นภายใต้ความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ในความสัมพันธ์ไทยจีนจึงเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนชุบกัวลอได้บอกว่าสื่อญี่ปุ่นของนิเคอิเอเชียผิดหวังและก็อิจฉาที่จีนได้ประสบความสำเร็จในโครงการรถไฟคุนหมิงเวียงจันทร์ที่เสร็จสิ้นแล้วและในไม่ช้าคือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียซึ่งบริษัทญี่ปุ่นได้แพ้การประมูลเนื่องจากการวางแผนที่ไม่ดีในอินเดียและเวียดนาม โดยอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาก็มีรายงานการประชุมงานการประชุมคณะกรรมการบูรณาการเชื่อมโยงทางรถไฟ ระหว่างไทยลาวจีนโดยรฟท.ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการของงบกลางเพื่อออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำโขง แห่งที่สองและเร่งดำเนินการก่อสร้าง ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมหารือเพื่อพิจารณาแผนดำเนินการเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างไทยลาวและจีน โดยเห็นชอบในการจัดทำ Framework Agreement ซึ่งเป็นการขนส่งโดยการเชื่อมต่อการเดินทางข้ามแดนผ่านทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทร์ ทั้งนี้โครงการรถไฟจีนลาวซึ่งเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจจีนลาวและไทย เมื่อมีการเชื่อมต่อโครงข่ายโดยสมบูรณ์แล้วจะช่วยลดต้นทุนการขนส่ง ตลอดเส้นทางได้ถึงร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์